สิบห้า ปริศนาที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับทั้งคืน จากการศึกษาพบว่าการไขปริศนาคำทายนั้นมีประโยชน์อย่างมากต่อสมองของคุณ มันทำให้สมองของคุณเฉียบแหลม ความจำดีขึ้น และสอนให้คุณใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ยิ่งกว่านั้นมันสนุกด้วย เพราะงั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อฝึกสมอง และทำให้ใบหน้าของคุณเปื้อนยิ้มกันได้เลย ในคลิปนี้คุณจะต้องตอบคำถาม สิบห้า ข้อ หลังจากปริศนาแต่ละข้อ คุณจะมีเวลา สิบ วินาทีในการหาคำตอบ ถ้าคุณต้องการเวลามากกว่านี้ อย่าตกใจ แค่หยุดคลิปชั่วคราว เพื่อให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้น ปริศนาแต่ละข้อมีการหักมุมหน่อยๆด้วยนะ ขอให้โชคดี หนึ่ง เทียนลึกลับ ชายชราและลูกสาวสามคนของเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งชายชราป่วยหนัก ยมทูตจึงมารับวิญญาณ ลูกสาวคนโตขอให้ยมทูตให้พ่อของเธอมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสองปี และยมทูตก็ตกลง สองปีต่อมายมทูตกลับมาหาพ่อ ลูกสาวคนที่สองขอความเมตตา ยมทูตจึงยอมให้ชายชราคนนั้นอยู่ต่อไปอีกหนึ่งปี อีกหนึ่งปีต่อมายมทูตก็กลับมาตามคำสัญญา ลูกสาวคนสุดท้ายมาพร้อมกับเทียนไข และขอยมทูตให้พ่อของเธอมีชีวิตอยู่ จนไฟที่เทียนไขในมือไหม้หมด ยมทูตตกลง และแล้วตามที่ลูกสาวคนเล็กวางแผนไว้ ยมทูตไม่กลับมาอีกเลย ลูกสาวคนสุดท้องช่วยชีวิตพ่อได้ยังไง คุณต้องคิดให้ออกในสิบวินาทีลูกสาวคนเล็กฉลาดและเป่าเทียนดับทันทีหลังจากยมทูตจากไป นั่นเป็นสาเหตุที่เทียนไม่เคยไหม้หมด สอง บันไดลึกลับ พอกำลังยืนอยู่บันไดสูง สามสิบ เมตร เขากำลังวางแผนที่จะทาสีเหลืองที่กำแพงด้านหนึ่งของบ้าน น่าเสียดายที่ฝนตกก่อนหน้านี้หลายชั่วโมง ทำให้เขาลื่นลงจากบันไดและล้มลงกับพื้น มันอาจดูน่าประหลาดใจ แต่เขาไม่ตายหรือได้รับบาดเจ็บ เขาเอาตัวรอดได้ยังไง บันไดสูงเกินกว่าที่คนธรรมดาจะหล่นลงมาได้ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ พอลอยได้งั้นเหรอ คุณคิดยังไงเหตุผลของการเอาชีวิตรอดได้อย่างอัศจรรย์ คือความจริงที่ว่าพอยืนอยู่ที่ขั้นล่างของบันได สาม เหรียญลึกลับ คุณมีน้ำประปาสองถัง อุณหภูมิของน้ำในถังแรกคือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ในขณะที่น้ำในถังที่สองคือ ยี่สิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ คุณวางเหรียญลงในแต่ละถัง ความสูงเท่ากัน ความเร็วของเหรียญเท่ากัน และโดนน้ำพร้อมๆกัน แต่คุณเดาได้ไหมว่าเหรียญไหนจะไปที่จุดต่ำสุดก่อน มีเวลา สิบ วินาทีในการไขปริศนานี้ เหรียญในถังแรกจะตกไปที่ด้านล่างของถังก่อนที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส น้ำเป็นของเหลว ในขณะที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง สี่ หญ้าลึกลับ มีหญ้าวิเศษอยู่ในทุ่งหนึ่ง มันมีปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวทุกวัน ถ้าวันแรกมีหญ้าหนึ่งกอง วันที่สองจะมีสองกอง และเพิ่มขึ้นทีละเท่าทุกวัน หญ้าต้องใช้เวลาสิบวันจึงจะเต็มทุ่ง ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าหญ้าจะครอบคลุมพื้นที่ครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องเอาเครื่องคิดเลขของคุณออกมา มันไม่ช่วยอยู่ดี ใช้ความคิดเชิงตรรกะของคุณดีกว่า หญ้าเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุกวัน ดังนั้นในวันที่เก้าก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของปริมาณในวันที่สิบ ครึ่งหนึ่งของทุ่งจะปกคลุมในวันที่เก้า ห้า แอปเปิลลึกลับ มีสิบคนในห้อง พวกเขากำลังยืนเป็นวงกลม เพื่อให้แต่ละคนมองเห็นทั้งห้องและทุกคนได้ คุณต้องวางแอปเปิลในที่ที่ทุกคนยกเว้นคนเดียวมองเห็นได้ คุณต้องวางแอปเปิลไว้ที่ไหน อืม นี่เป็นคำถามที่ยากใช่ไหม จะมีมุมหรือจุดลับในห้องนี้ไหม สิบวินาที คิดออกสิ อันที่จริงคุณไม่จำเป็นต้องมีที่ซ่อนพิเศษเพื่อทำตามเงื่อนไขของปริศนา แค่วางแอปเปิลบนหัวของใครสักคน หก รถปะทะรถ มีรถสองคัน สีฟ้าและสีแดง รถสีฟ้าวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง และความเร็วของรถสีแดงคือ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ทั้งสองเริ่มพร้อมกัน แต่หลังจากผ่านไประยะหนึ่ง พวกเขาก็ยังเจอกันได้ เป็นไปได้ยังไง กฎฟิสิกส์ข้อไหนที่รถเหล่านี้ไม่ทำตาม จนทำให้พวกเขาเผชิญหน้ากันได้ คุณจะเข้าใจเรื่องนี้ในเวลาแค่ สิบ วินาทีหรือเปล่า ทริคอยู่ในข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขากำลังขับรถไปในทิศทางตรงกันข้ามกัน เจ็ด ต้นแอปเปิลลึกลับ เพื่อนสองคน แอนและแมรี่ ไปเดินเล่น ทันใดนั้นฝนก็เริ่มตกหนัก ทั้งสองเห็นบ้านเก่าที่ดูเหมือนบ้านร้าง และตัดสินใจไปหลบที่นั่น พอฝนหยุดทั้งสองตัวแห้งแต่หิวมาก พวกเธอจึงแยกกันเดินไปรอบๆ เพื่อค้นหาผลไม้ แอนพบต้นแอปเปิลเธอดีใจและกินแอปเปิลทันทีทันใดนั้นเธอก็กลายเป็นต้นไม้ซะเองครึ่งชั่วโมงต่อมาแมรี่ก็มาถึงที่นั่นเพื่อค้นหาผลไม้และเพื่อนของเธอเธอได้ยินคนพูดว่าเพื่อนของเธอกลายเป็นต้นไม้ไปแล้วเธอต้องหาเพื่อนให้เจอเพื่อทำให้เธอคืนร่างเธอมีโอกาสแค่ครั้งเดียวถ้าเลือกผิดเพื่อนของเธอจะกลายเป็นต้นไม้ตลอดไปแมรี่รู้สึกหวาดกลัวเธอจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไม้ต้นไหนเป็นเพื่อนของเธอ ต้องมีทริคอะไรสักอย่างซ่อนอยู่แน่สิบวินาทีจะเพียงพอให้คุณใช้หาทางแก้ไขภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้ได้หรือเปล่า คุณต้องคิดนอกกรอบเนื่องจากเพิ่งฝนตกต้นไม้ทั้งหมดในป่าจึงต้องเปียกต้นไม้ต้นเดียวที่ไม่เปียกคือแอนน่าเสียดายเราจะไม่มีทางรู้ว่าแมรี่ฉลาดพอที่จะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า แปด งานของพระราชา กาลครั้งหนึ่งมีกษัตริย์องค์หนึ่งเขาไม่มีภรรยาหรือลูกเลยเขาแก่แล้วและกังวลเรื่องบัลลังก์กับอนาคตของอาณาจักรนั่นเป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจทำสิ่งต่อไปนี้เขาให้เมล็ดพันธุ์กับเด็กแต่ละคนในประเทศและสัญญาว่าจะให้เด็กที่ปลูกต้นไม้ที่สวยงามที่สุดเป็นทายาทของเขา สามเดือนต่อมาเด็กหลายพันคนมาที่วังพวกเขาทั้งหมดมีต้นไม้สูงและเขียวอย่างน่าอัศจรรย์อยู่ในมือแต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมีกระถางที่ว่างเปล่าแต่เธอกลับเป็นคนที่กษัตริย์เลือกให้เป็นราชินีในอนาคตอะไรทำให้เขาทำเช่นนั้น กษัตริย์แก่เกินไปที่จะจำคำสัญญาของเขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงมอบอาณาจักรของเขาให้กับเด็กหญิงที่ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย ความจริงก็คือพระราชาให้เมล็ดพืชปลอมกับเด็กๆกลายเป็นว่าเด็กหญิงเป็นเด็กคนเดียวที่ซื่อสัตย์ เก้า การเดิมพันที่ยุติธรรม ทีมเดิมพันหนึ่งร้อยดอลลาร์กับเจคอบว่าเขาทำนายคะแนนการแข่งขันฟุตบอลก่อนเริ่มเกมได้ เจคอบหัวเราะและตกลงเดิมพันแต่เขาก็ต้องเสียเงินของเขาทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้คุณมีเวลาสิบวินาทีในการค้นหาว่าที่เป็นผู้มีพลังจิตหรือเปล่า ทิมไม่ได้พูดตรงๆ เขาแค่ใช้การเล่นคำที่ฉลาด เขาบอกว่าคะแนนจะเป็นศูนย์ต่อศูนย์และเขาก็พูดถูก ก่อนเริ่มการแข่งขัน คะแนนจะเป็นศูนย์ต่อศูนย์เสมอ สิบ ชายไว้เคราผู้ลึกลับ มีผู้ชายคนหนึ่งที่โกนหนวดอย่างน้อยสิบครั้งต่อวัน ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังมีเครายาว ผู้ชายคนนี้เป็นใคร คุณหาคำตอบของปรากฏการณ์นี้ได้หรือเปล่า ผู้ชายคนนี้โกนหนวดจริงๆ แต่เขาโกนหนวดคนอื่น เขาเป็นช่างตัดผม สิบเอ็ด มรดกลึกลับ ชายชราคนหนึ่งตัดสินใจทิ้งเงินทั้งหมดที่เขาเก็บไว้ให้กับลูกชายหนึ่งคนในบรรดาลูกชายสามคนของเขา แต่เขาตัดสินใจไม่ได้ว่าลูกชายคนไหนสมควรได้รับเงิน เขาจึงให้เหรียญคนละเหรียญกับลูกแต่ละคน เพื่อขอให้พวกเขาซื้อบางอย่างที่จะเติมเต็มห้องที่ใหญ่ที่สุด ลูกชายคนโตซื้อสำลีมา แต่ยังน้อยเกินกว่าจะเติมเต็มห้องได้ ลูกชายคนกลางซื้อฟางกลับบ้าน แต่ก็ยังมีที่ว่างอยู่ในห้อง ส่วนลูกชายคนสุดท้องซื้อของสองอย่าง และมันก็เติมเต็มห้องทันที และได้รับเงินของพ่อ เขาเอาอะไรกลับมาบ้าน คุณมีเวลาเพียงสิบวินาทีในการทำความเข้าใจว่าวัตถุสองชิ้นนี้คืออะไร แต่ว่าถ้าคุณต้องการเวลามากกว่านี้ให้หยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้ ลูกชายคนสุดท้องเป็นคนฉลาดที่สุด เงินที่พ่อของเขาให้มานั้นมากเกินพอที่จะซื้อไม้ขีดไฟหนึ่งกล่องและเทียนไข หลังจากจุดเทียนแล้วห้องก็เต็มไปด้วยแสงสว่างทันที สิบสอง ห้องอาบน้ำลึกลับ เจนเข้าไปในห้องน้ำแต่น่าแปลกใจที่ผมของเธอไม่เปียกหลังจากที่เธอออกไป เป็นไปได้ยังไง แม้ว่าวิธีแก้ปัญหาบางอย่างอาจดูชัดเจนสำหรับคุณ แต่สถานการณ์นี้ไม่ชัดเจนนัก ใช้เวลาสิบวินาทีเพื่อครุ่นคิดดู ผมของเจนแห้งเพราะเธอไม่ได้เปิดน้ำ สิบสาม สไตลิสต์ลึกลับ ทำไมช่างทำผมถึงชอบตัดผมของคนผมบลอนด์สองคนมากกว่าคนผมแดงคนเดียว คุณมีเวลาสิบวินาทีในการทำความเข้าใจความแปลกของช่างทำผมคนนี้ เห็นได้ชัดว่าช่างทำผมชอบตัดผมคนผมบลอนด์สองคนมากกว่า ก็เพราะเขาได้เงินสองเท่าในการตัดผมคนสองคนมากกว่าคนหนึ่งคน สิบสี่ ชายที่ติดกับดักลึกลับ ชายผู้โชคร้ายถูกขังอยู่ในห้อง มีประตูแค่สองบานที่จะทำให้เขาหนีออกไปได้ แต่หลังประตูบานแรกเป็นห้องที่สร้างจากแว่นขยาย ทันทีที่ชายผู้นั้นก้าวเข้าไป แสงแดดที่ร้อนระอุจะเผาเขาทันที สำหรับประตูบานที่สองมีมังกรพ่นไฟที่โกรธจัดซ่อนอยู่หลังประตู เขาจะหนีไปได้ยังไง คุณจะช่วยให้ชายคนนี้หลุดพ้นไปจากกับดักได้หรือไม่ จำไว้ว่าคุณมีเวลาเพียงสิบวินาทีในการทำ จริงๆแล้วการออกจากห้องนั้นค่อนข้างง่าย เขาต้องรอจนพระอาทิตย์ตกและออกโดยใช้ประตูบานแรก สิบห้า เคล็ดลับรถบรรทุก คนขับรถบรรทุกไม่ได้มองเห็นถนนให้ดีและติดอยู่ใต้สะพานลอยซึ่งต่ำเกินไปสำหรับรถบรรทุกของเขาเพียงนิ้วเดียวเขาเริ่มตื่นตระหนกและโทรหาเจ้านายของเขาแต่พอเจ้านายของเขาออกคำสั่งหลังจากทำตามแล้วคนขับก็ออกมาได้อย่างง่ายดายคำสั่งของเจ้านายคืออะไรคุณมีประสบการณ์เทียบเท่าหัวหน้าคนขับรถหรือเปล่าอีกสิบวินาทีเราจะได้รู้กัน เจ้านายบอกให้ชายคนนั้นปล่อยลมออกจากยางด้วยวิธีนี้รถบรรทุกจึงเตี้ยลง สองถึงสาม นิ้วและออกจากสะพานลอยได้